สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หนูก็อาจจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็คือสถานที่ที่เราจะเอาไว้สร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านให้กับแม่ละดีกับคุณยายดอกรักนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หนูก็ได้ ขอความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ มาช่วยในเรื่องของค่าถมดินนะคะ ปรับที่ถมดินเอาไว้สร้างบ้านให้กับสองสาวนะคะ ซึ่ง พังละดีกับคุณยายดอกรักก็มาอยู่ที่มหาสารคามนะคะ ตอนนี้1 ปีแล้วนะคะสองสาวยังไม่มีบ้านนะคะ หนูก็ได้ขอความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ มาช่วย สนับสนุนนะคะ มาช่วยเมตตา ครอบครัวของเรานะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะ หนูก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เมตตาครอบครัวของเรานะคะ ที่มาเมตตา พังละดีกับคุณยายดอกรักนะคะ สองสาวก็ใกล้จะได้มีบ้านอยู่กันแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ที่มหาสารคามก็ ที่นี่ก็แห้งแล้งค่ะ อากาศ แห้งแล้งนะคะ ปกติเราก็จะอาศัยกันอยู่กันตามต้นไม้ค่ะ ก็จะอยู่กันตามต้นไม้ ยังไม่มีบ้านกันเลยนะคะ หนูก็ขอขอบพระคุณ ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆความเมตตา ทุกๆการสนับสนุนนะคะ ทุกๆความช่วยเหลือที่มีให้กับครอบครัวของเรานะคะ หนูก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะลำพัง ครอบครัวของเราเองนะคะ ก็คงไม่สามารถที่จะ ทำ แบบนี้ได้นะคะ หนูขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ